เพราะว่าพอฝนตกมานะคะ รั้วก็จะดูรก วันนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะ ช่วงนี้ต้องทำคลิปเสริมนะคะ เสริมในส่วนที่เคลียร์ออกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอค่ะทำที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้พื้นที่ ต้นหญ้าก็จะขึ้นปกคลุมข้างรั้ว ตอนนี้ก็จะเห็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเป็น ดูใบ เริ่มสวยแล้วพอเจอน้ำฝน เนี่ยใบของลิ้นจี่นะคะ ต้นยังเล็กอยู่เลย อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ นี่ที่เราเริ่มปลูก อันนี้ก็รอดจากหน้าแล้งมา นี่ต้นตะไคร้ ตัดใบออก ให้ดูโล่งๆนะคะ ให้ดูโล่งๆ เพื่อนได้ชมผลงานของตัวเองนะคะ ผลงานที่เป็นครีเอเตอร์ด้วยนะคะ เป็นครีเอเตอร์ก็ ใช้ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ นี่ที่เราเริ่มปลูก อันนี้ก็รอดจากหน้าแล้งมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ประภานีมาทำความสะอาดข้างรั้วนะคะ ตอนที่หน้าแล้งก็จะให้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุม นี่ต้นตะไคร้ ตัดใบออก ให้ดูโล่งๆนะคะ ให้ดูโล่งๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ประภานีมาทำความสะอาดข้างรั้วนะคะ ปากกาใช้สมุดนะคะ จดชื่อด้วยนะคะ ดูคลิปให้เพื่อน แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ ทำงานด้วย แล้ว โล่งเลยนะคะ โล่ง ดูใบ เริ่มสวยแล้วพอเจอน้ำฝน เนี่ยใบของลิ้นจี่นะคะ ต้นยังเล็กอยู่เลย นะคะ เอาตัวนี้มาปิดกั้นต้นก็จะเล็กประมาณนี้ เป็นต้นลิ้นจี่นะคะ ดูใบ เริ่มสวยแล้วพอเจอน้ำฝน เนี่ยใบของลิ้นจี่นะคะ ต้นยังเล็กอยู่เลย เราก็จะมาทำความสะอาด นะคะ เพราะว่าพอฝนตกมานะคะ รั้วก็จะดูรก วันนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะ ตอนกลางวันก็ทำคลิปต้นตะไคร้ไปแล้วนะคะ นี่จะตะไคร้พันธุ์ขาว ช่วงนี้ต้องทำคลิปเสริมนะคะ เสริมในส่วนที่เคลียร์ออกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอ ตอนกลางวันก็ทำคลิปต้นตะไคร้ไปแล้วนะคะ นี่จะตะไคร้พันธุ์ขาว ตอนที่หน้าแล้งก็จะให้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุมค่ะทำที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อทุกอย่างจะได้มีความสุขสมดุลกันนะคะ ขอบคุณมากช่วงนี้ต้องทำคลิปเสริมนะคะ เสริมในส่วนที่เคลียร์ออกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอ นี่ต้นตะไคร้ ตัดใบออก ให้ดูโล่งๆนะคะ ให้ดูโล่งๆค่ะทำที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้เพื่อน ตอนที่หน้าแล้งก็จะให้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุม เพราะว่าพอฝนตกมานะคะ รั้วก็จะดูรก วันนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะ ค่ะทำที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนช่วงนี้ต้องทำคลิปเสริมนะคะ เสริมในส่วนที่เคลียร์ออกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจอ โล่งเลยนะคะโล่ง อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ นี่ที่เราเริ่มปลูก อันนี้ก็รอดจากหน้าแล้งมา ปากกาใช้สมุดนะคะ จดชื่อด้วยนะคะ ดูคลิปให้เพื่อน แล้วก็ทำงานด้วยนะคะทำงานด้วย เพื่อทุกอย่างจะได้มีความสุขสมดุลกันนะคะ ขอบคุณมากเพื่อทุกอย่างจะได้มีความสุขสมดุลกันนะคะ ขอบคุณมาก อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ นี่ที่เราเริ่มปลูก อันนี้ก็รอดจากหน้าแล้งมา ตอนกลางวันก็ทำคลิปต้นตะไคร้ไปแล้วนะคะ นี่จะตะไคร้พันธุ์ขาว ทำใหม่ทำใหม่ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ นี่ที่เราเริ่มปลูก อันนี้ก็รอดจากหน้าแล้งมา เพื่อทุกอย่างจะได้มีความสุขสมดุลกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอาตัวนี้มาปิดกั้นต้นก็จะเล็กประมาณนี้ เป็นต้นลิ้นจี่นะคะ แถวนะคะ แล้วก็จะทำที่ปลูกผักสวนครัวนะคะ ทำที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนช่วงนี้ต้องทำคลิปเสริมนะคะ เสริมในส่วนที่เคลียร์ออกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอ ตอนกลางวันก็ทำคลิปต้นตะไคร้ไปแล้วนะคะ นี่จะตะไคร้พันธุ์ขาว แถวนะคะ แล้วก็จะทำที่ปลูกผักสวนครัวนะเลย นี่ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ประภานีอยู่นิ่งไม่เป็นแล้วตอนนี้ เพราะว่าต้องการ ให้รั้วโล่งนะคะ จากที่ เราก็จะมาทำความสะอาด นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ประภานีมาทำความสะอาดข้างรั้วนะคะ ค่ะ ทำที่ปลูกผักสวนครัว ก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนนะคะ ไม่งั้นก็จะไม่รอด ตอนนี้เอาหญ้าออกหมดแล้ว ถางหญ้าแล้วนะคะ ถางหญ้าออกแล้ว อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่นะคะ ต้นลิ้นจี่ นี่ที่เราเริ่มปลูก อันนี้ก็รอดจากหน้าแล้งมานะคะ เอาตัวนี้มาปิดกั้นต้นก็จะเล็กประมาณนี้ เป็นต้นลิ้นจี่นะคะ แล้ว โล่งเลยนะคะ โล่ง ดูใบ เริ่มสวยแล้ว พอเจอน้ำฝน เนี่ยใบของลิ้นจี่นะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่เลย แล้ว โล่งเลยนะคะ โล่งนี่ ต้นหญ้าก็จะขึ้นปกคลุมข้างรั้ว ตอนนี้ก็จะเห็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเป็นเลย นี่ก็ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ประภานีอยู่นิ่งไม่เป็นแล้วตอนนี้ เพราะว่าต้องการ ให้รั้วโล่งนะคะ จากที่ ปากกาใช้สมุดนะคะ จดชื่อด้วยนะคะ ดูคลิปให้เพื่อน แล้วก็ทำงานด้วยนะคะ ทำงานด้วย ตอนที่หน้าแล้งก็จะให้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุม ตอนที่หน้าแล้งก็จะให้ต้นหญ้าขึ้นปกคลุมนี่ ต้นหญ้าก็จะขึ้นปกคลุมข้างรั้ว ตอนนี้ก็จะเห็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยเป็น ทำไม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ